สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆ ดังๆค่ะในแอดภาพให้พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ จากปู่ยาเทวดานะคะ พี่น้องคะในคลิปนี้นะคะ มีแนวทางครูจันทรเลขน้องแมวแล้วก็ปู่แล้วตีปกสลากให้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อแต่ว่าก่อนที่สิเข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ แนวทางตัวเลขจากปู่ยาเทวดาค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้พี่น้องคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางรายการเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอามื้อนี้นะคะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะคะ พี่น้องคะเฮากับเขามาติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขจากปู่ยาเทวดาในคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ผู้ค้ากราบนมัสการค่ะ
เออจะเริ่มพรเด้อ รวยห้าสี่ มึงเลยรวย channel ผมเลยรวยมนันพุทธรัตน์แฟนคลับทั่วประเทศ
ค่ะปู่
เขาแนวตั้ง
มา มาถามแนวทางค่ะปู่มื้อนี้หาเทียบครูจันทรเพิ่นมาค่ะปู่ แล้วมาบ่คะ
มาตัวมือนี่มามาขึ้นแล้วมาอยู่
โอ้มันเป็นวันพระพอดีเนาะค่ะปู่มันโกนวันพระเนาะ
เออ
จ้ะแล้วมาวางได้ล่ะค่ะปู่
ก็พระเจ้าน้องแมวไม่เฮ็ดนี่ละ
จ้ะ
น้องแมวไม่เฮ็ดมือนี่เฮ็ดเฮ็ดหัวเฮ็ดแล้วหัวก็ไปแล้ว
ค่ะ
น้องแมว แฟนครับ
ค่ะ
เบิ่งแล้วรวย มันอยู่กาฬสินธุ์
จ้ะ
เพื่อเอาเพื่อตลาดตลาดนี่ละ
อะไรนะคะปู่
เพื่อตลาดตลาดนี่ไหม
ยางย่างตลาด
มันนี่ว่ามีเลยเนาะ
มีค่ะอำอำเภอยางตลาด
เออ
อ๋อค่ะปู่
ตาม จะเบิ่งแล้วรวย
ค่ะ
ก็ต้องด่าแล้วหลวงปู่อยู่ครับ
โอ้
แกปวดหลังปวดเอว
ค่ะ
มันก็มาถามว่ามันบ่ได้เฮ็ดเดี๋ยวนี้ เรื่อยๆมีเพิ่นสามหมอ
ค่ะ
ต้นโลกโลกมันก็แห้งอยู่เนาะ
ค่ะปู่
ก็เลย เรา เข้าปวดหลังปวดเอวแล้ว
อืม
เอาเอาว่าตะกี้ผู้สันเพชรได้เดี๋ยวสันที่เราโดยสองหน่วยผมใส่กับสมผักโอ้ยหน่วยละคำหน่วยละคำ
โอ้ยเดี๋ยวนี้กินบ่ได้แล้วล่ะค่ะปู่เฒ่าแล้ว
อือเอาแล้วผู้หกสิบปีแล้วเนี่ย
โอ้ปีนี้เขาหกสิบแล้วค่ะปู่
เออเขาหกสิบแล้วเนี่ย
อืม
พอลูกก็ได้งูดาขึ้นแล้ว
ค่ะ
จำจำนี้ก็ก็จะลืมหน้าลืมหลัง
ค่ะ
อ่ะแนวทางกับเลขครูจันทรแล้ว
ค่ะ
ฝันตอนนั้นเราเอาแมวมาให้เลี้ยง
ค่ะ
แมวสองตัวนะ
ค่ะปู่
ใส่เสื้อหมักหมักกันหมักหมักโซ่กับหมักลาบมาสั่นแต่ว่าแมวสามสี
ค่ะ
แมวมันตาย
ค่ะ
ว่าเจ้าเลี้ยงเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหยังเขาเลี้ยงบ่ให้มันสิหมาสิบ่กัดบ่จะน่ะว่างสิ
ค่ะ
ก็บ่เอาตัวว่าก็เลยว่าตีเลขตัวนี้ล่ะคือว่าตีให้เนี่ยทำมาเลขของเราโอ้ยากหยังว่าซั่นเราว่าแมวก็สองแมวก็ห้าว่าซั่น
ค่ะ
สี่ห้าสองแล้วว่า
โอ้แล้วว่าออกมาเองเลยบ่ค่ะปู่
เออสี่ห้าสองแล้วว่า
จ้า
ตีรถแมวก็สี่ขาว่าซั่น
ค่ะ
เออจังไหนคือตีกันแมวก็สองแมวก็แมวหัวนำแมวแมวแมวห้าว่าซั่นแล้วว่า
อืม
แมวห้าแมวสี่สองตัว
ค่ะ
อันนี้เลขน้ำมนต์ปู่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ที่ถ่ายรูปส่งไปให้อยู่ม่อนไทยก็จะออกไปผู้เรียกว่าบอกว่าสันเปี้ยน
ค่ะ
เพื่อสับประสาทเหลือได้
จ้า
ว่าอันของกันเลขกันเลขน้องแมวเลขน้องโอ้เลขกันฝันครูจันทรแล้วว่าสี่ห้าสอง
ค่ะ
กันจับใส่กะสี่สองห้าสองเหมือนสิละ
ค่ะ
ขันเป่าก็สิมันสี่สี่ห้าห้า
สี่สี่ห้าห้าค่ะปู่
เออมันมันพอมันมาคู่ไหม
ค่ะ
แมวสี่ขาสิครับ
ค่ะ
นี่สิบนสองสองสี่สองสองเป็นสี่ก็โอ้อันตรายเด้อเนาะเนี่ย
ค่ะ
สองออกได้ไปหมดแล้วแต่ว่าความฝันเนาะเอาสี่ให้ตัวเดียวอันนี้ตีแยกคือเนาะ
แต่ว่าเราให้ตัวเดียวสี่ห้าสองว่าสิว่าติค่ะปู่
เออสี่ห้าสอง
ปู่อันปู่คะ
เออ
อันนี้ปู่ได้เตะเขาโกเจ้าของมานี่คะเนี่ย
มีอยู่บ่หาสองมีบ่
จักแล้วทุกเที่ยอันทุกเที่ยอันปู่ว่าปู่แปรได้อยู่แต่ว่าส่วนมากปู่สิเตะเข้าโกเจ้าของก็หน่อยก็เลยถามตอนนี้เดี๋ยวนี้ค่ะปู่
บ่บ่เตะนะเพราะว่ามันบ่มีแหมอยู่ใน มันมันมันบ่มีอยู่ใน ประจำวันก็มีแต่หา
เออค่ะปู่
จีมีสามเท่านี้แหม
จ้า
มีหกมีหกนำสินะ
ค่ะ
ปูปล่อยประจำวันก็ห้าหกไปจังซี่นะ
ค่ะปู่
สามสามห้า
โอ้เพราะว่ามันเป็นมื้อวันศุกร์เนาะปู่เนาะ
เออเพราะว่า อันนี้เราบอกว่าที่หา ที่หาสองแล้วว่าเอาตามแมวเนี่ยเราว่าตามแมวแมวสองตัวแล้วว่าเห็นไหม
จ้าปู่
แมวกับสี่ขา
ค่ะ
แมวกับหอเจ้าหอน้องแมวว่าซั่นหอแมวมีสิเนาะ
<laughs> ก็ขนาดยังคือจากหัวอยู่ในหอน้ำแมว
เนี่ยเราว่าหอน้องแมว หอฟางมาพาผู้วานเนี่ยเว้ยหอน้ำแมวว่าซั่นว่า
<laughs> จัง ว่า จังจังไหนมาว่าหอน้ำแมวเนาะคุณจันทรบัดนี้เนาะ
แมวมันแมวมันมันต้อง มอมอมอแอมแมวเนี่ยเนาะ
แม่นค่ะปู่แล้วมาหอน้ำแมวนั่นหอน้ำหมานี่สิไคอยู่เดะ
ไอ้จังหวะก็เลยครับที่มันน้ำสัตว์เดียวกันมันมันนั่งน้ำดีน้ำกัน
ค่ะปู่
<laughs> ที่ขาหอน้ำแมวระวังสิหอน้ำแมวก็หอหาว่าว่า
ค่ะ ค่ะ
ตัวบัดนี้เรียกน้ำมนต์ปูเปียกเปียกซั่นเด้บัดนี้หกห้าสองเด้บัดนี้
อ่าเลขน้ำมนต์น้องแมวนี่หกห้าสองบ่ค่ะปู่
เออหกห้าสองกับสี่สี่
ค่ะ
หกห้าสองกับสี่สี่ตัว สี่สี่ตัวเดียวเลยตอนเป็นหาตัวเลยครูเลยเดี๋ยวดิทายไปให้
จ้า
อืมเรียกว่า มันโดดได้จังซี่เนี่ยล่ะแมวก็เลย
ค่ะ
คนเออน้องแมว หมาก็เจ็ดตัวเขามาปล่อยนี่
โอ้ยเนาะ
เออปล่อยให้มันรวมแล้วมันสิเจ็ดตัวมันเรียกว่า
สิบสิบเจ็ดบ่ค่ะปู่
เจ็ดตัวก็ ก็ปัน ก็มาหน่อยนะ
ค่ะ
น้องเคยกินข้าวเกรียบป่ะเนี่ย
ข้าวเกรียบข้าวโป่งบ่ค่ะปู่
เออเขาเจ้าบุญข้าวกี้เนี่ย
โอ้เคยแล้วเนาะค่ะปู่
ส่งไปว่ามันส่งไปให้มันสิว่า มันสิว่าอันสิมันสิว่าอันอันขอบบ่สิฮะ
โอ้บ่บ่กรอบเลยค่ะปู่อั่นซุมที่เขาเจ้าเฮ็ดมาก็ขายนี่คันมันมันแห้งแล้วเนาะ เขาเจ้ามันก็บ่กรอบ อ๋อแบบที่เขาปิ้งแล้วแม่นบ่ค่ะปู่
เออ
ปู่หมายถึงแบบเขาปิ้งแล้วบ่
ปิ้งไว้เด้
ว้ายมันก็สิมุนเอเล่เด้อ <laughs> มาถึงนี่เด้อปู่มันกรอบเนาะมันก็สิมุนหมดแล้ว
จับโยนนั่นโยนนี่เนาะ
แม่นค่ะปู่
ก็เจ้าโยนเรียกพวกไปส่งของ
แม่นค่ะเพิ่นโยนแล้ว มาถึงนี่ก็สิเป็นผงหมดนั่นตั่วค่ะปู่ <laughs>
ตรงกันจับ
จ้า
แล้วเจ้ามา เนี่ยฟังฟังหลวงปู่แหละว่าสันว่า ว่าหลวงปู่ เฮ็ดจังได๋ว่าซั่นก็เลยมา
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเลยมามากอะ ก็เฮ็ดให้รถแล้ว เฮ็ดให้ ก็จะเสี่ยว อ่าเป็นหลวงพ่อแม่ หาสอง
ค่ะ
หาสอง ต้มไก่ ต้มไก่ไว้ พอดีไปงานศพบ้านดงย่างนะเมื่อวานเมื่อก่อน
ค่ะ
สองสองเสาร์แล้วโอ้สองคืนเนี่ยสวดเผื่อพี่ถ้ำ
ค่ะ
คืนแรกก็ได้สี่ร้อยอยู่
ครับ
จะท่อนขึ้นก็หมู่บ้านบ่มีคนใดมาเฮ็ด
ค่ะ
เรื่องบ่ฝัน
ค่ะ
นี่ขึ้นฝัน
ค่ะ
บอกว่าผู้ที่ท่อนเอ้ย รถยังห่างรถ เล่นดังกุกเล็กกุกเล็กกุกเล็กอยู่ข้างหน้า ตัวพ่อจะว่าลูกหมาตัวอย่างมันเหรอมันสีดังวะ
ค่ะ
เจ้ารถเก๋งนี่มันมันใส่ บังคับล้อข้างหน้าเด้
อืมค่ะปู่
เออ ตัวมันเลย หมา นี่แหละมี มี เด็กผู้จะท่อนนะ
จ้า
แบบที่ก็ใกล้จบไปได้แล้ว
ใกล้จบให้พรได้พอดีค่ะปู่
เออให้ป้อน เรียกให้ป้อนนะป้อนแบบที่ว่าอย่าลืมให้ป้อนเด้อหลวงปู่ยังเท่าหน้าหลังอยู่ว่า
<laughs>
เปิดโทรมาทวงก็ทวงเด้อโยม บอกกลับไปกลับมาว่าซั่น เพิ่นว่า
ค่ะ
เรื่อง แล้วก็ว่านั่นแล้วก็เรื่องว่าซั่น
ค่ะ
โอ้ยเขาบ้านเรื่อง
ลงหน้าลงหลังไปทั่วแล้วค่ะปู่เอ้ยคือกันค่ะปู่
หกสิบลงหน้าลงหลังเพื่อคันว่าสิเว้าหยังนี่ยืนขึ้นก่อนเด้
ค่ะ
ยืนขึ้นแล้วค่อยเปลี่ยน ยืนขึ้นแล้วเราค่อยเอา เออนี่ล่ะเลขกูจะต้นก็ พิจารณาเบิ่ง เอฟ ซี เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเด้อจักมื้อนี้เด้อ มื้อ พวกนี้เอาปังๆรถนี่คิดว่าถ้าเที่ยแล้วมันไปออกมันไปออกวัดใดก่อนเหรอ
สงขลาค่ะปู่
เออสงขลาลานี่แหละเนาะ
ค่ะ
เอาเป็นยาลาดิสงขลาเนาะ
จ้าแม่นสงขลาค่ะปู่
ปูไปเบิ่งใบได้แล้ว
ใบชลาบ่ค่ะปู่
เออซื้ออันถามเขาแล้วว่ามีว่าอัน แปดเอ่อ สองแปดแปดสองวางสิเพราะว่าเหรียญจะแปดสองวัน
สองแปดบ่ได้
สองแปด สองแปดมืดว่าซั่นเขาเรียกว่าแปดสองกับแปดสองวันนี้เรียกว่าเก้าแปดยังว่าเนาะ ก็ว่ายังอยู่เปียวเก้าแต่แปดเก้าบ่ยังว่าซั่น
อ๋อค่ะ
เขาไปเขาไปเอาไปงานศพละ
ค่ะ
เลขซื้อน้ำเขาสองใบมาเบิ่ง ตีปุกสลากผู้ก็ตีได้บัดนี้
ค่ะ
เอาเอาพร้อมบ่
เอาพร้อมเลยเด้อค่ะปู่
มันจะเป็นเหมือนเวลาบ่ล่ะ
บ่บ่เป็นหยังค่ะปู่
เด้อ
จ้ะ
เออซีเอฟซีกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามครับปกสลากก็เตียว คู่เดียวเด้
ค่ะ
หกห้าสอง
เอ้าตรงกันกับน้องแมวตัวนี้ค่ะปู่
เออเตียวหกห้าสองคือกันมันมันเป็นนั่นประตูเมือง
จ้ะ
เอ่อเมืองสงขลาเห็นป่ะ
ค่ะ
เอออันละประตูเมืองมันสิมีนั่งมัดฉาบ่อันนั่งนั่งอันที่เป็นป่านี่เขานั่งมัดฉาบ่
โอ้ อันนั้นอันนั้นที่เพิ่นนั่งหวีผมบ่ค่ะปู่
เออ
โอ้ค่ะค่ะ
นั่งหยัง นั่งหยัง
นั่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเขาหน่อยเบิ่งก่อน
นั่งมัดฉาบ่ นั่งมัดฉาบ่
มัจฉานั่นล่ะแปลว่าปลาแต่ว่าเขาหน่อยเบิ่งชื่อเพิ่นว่าแม่นบ่
เออ
ปก เดี๋ยวเขาหน่อยเบิ่งก่อนนะคะปู่
มันมันมีสองสัตว์แม่กับแมวดิแมวหรือหมาบ่นี่
อืมค่ะปู่
เออนั่นล่ะมันมีสองแม่ปูได้เตียว เตียว ประตู ประตูสี่เหลี่ยมแหม
ค่ะ
ถ้าถ้ามันขึ้นไปได้ก็มีหก สี่สอง หกห้าสองไปจังซี่ล่ะ
หกสี่สองหกห้าสองบ่ครับปู่
เออถ้ามันมันมาสองเด้มาสองมันต้องคันมันเป่านี่มันมาคู่มันก็ต้องห้าสี่สี่
ค่ะ
สองสองจังซี่ล่ะ
ถ้าเป่านะคะปู่
ถ้าเป่าห้าสี่สี่สองสองแต่ว่าถ้าว่าเป่านี่ปู่มั่นใจอยู่นี่คือ ห้าสองแต่ว่าหาหลักร้อยมาใส่ก็ มันก็มีอ่าอยู่ในประจอ่าอยู่ในหลักร้อยของปู่ก็มีห้าหกเจ็ดแปดมันก็มีนี่ล่ะหก แต่ว่าหาบ่ใส่ที่หามันมีหาอยู่นั่นแล้วไหมหรือสิห้าห้าสองเหมือนสี่ก็ได้
ค่ะ เดี๋ยวเขาหน่อยเขียนลงนะคะห้าห้าสอง
เออหกห้าสอง
ห้าห้าสองหกห้าสองแล้วก็หกสี่สองบ่ครับปู่
เออ
ค่ะ
ไม่ได้นี่แหละตัว เป่ามาเป่านี่คือซีซีหาหาสองสอง
ถ้าเป่านี่สี่สี่
อันนี้ตีผู้ได้
สี่สี่ห้าห้าสองสองนะคะปู่
เออถ้าอันนี้คือคือคือเป่าคือคือตีสลาก
จ้า
เออ นะ เอฟซี
โอ้นี่นี่นี่มันสิเป็นประตูบ่ครับปู่เป็นประตูแล้วก็แมวเป็นแมวคือเป็นหมาก็นั่งนั่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งนี่ครับปู่
เออ มันสัตว์สัตว์เอ่อสี่ขาเนี่ย
จ้า
กับกับอันผู้หญิงผู้หญิงก็น้ำสี่
แล้วก็ นั่ง นั่งมัจฉา
แต่ป่าที่ แปดสองก็สิได้เด้เนาะ
จ้า
สองแปดก็ได้เด้มันเป็นป่าไป
ค่ะเพิ่นเพิ่นเป็นป่าเนาะ
อืม
จังหวัดสงขลา
นะเอฟที่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเด้อเอฟที่เอ้ย เนี่ยที่ปกสลากให้พร้อมเลยเมื่อเออ
จ้า
แล้วเออเห็นสลากแล้ว เออแอดมินก็เดินทางปลอดภัยมีความความเจริญในคนกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม สี่ห้าหกช่องสี่ห้าหก กดไลค์กดแชร์เด้อโยมเลย
ค่ะ
เออ
ค่ะปู่
เออเจริญพร
จ้าจ้าขอบคุณค่ะปู่กราบนมัสการนะคะปู่สาธุนะคะ จ้า สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากปู่ยาเทวดาค่ะในคลิปนี้ก็สิมีเลขครูจันทรเลขน้องแมวแล้วก็ปู่แล้วตีปกสลากให้พร้อมนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาครูจันทรนะคะ มาบอกเม็ดเดียวสามตัวคือตัวเลขสี่ห้าสองนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสี่ห้าสองเม็ดเดียวนะคะ แล้วก็ปูแล้วมาจับออกเป็นสองตัวให้นะคะสิเป็นสี่สองห้าสองสี่สี่แล้วก็ห้าห้านะคะพี่น้องคะเลขน้องแมวค่ะได้มาหกห้าสองแล้วก็สี่สี่นะคะ ตีปกสลากค่ะหกห้าสองหกสี่สองห้าห้าสองถ้ามาเป่านะคะก็จะเป็นห้าห้าสี่สี่กับสองสองนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาจังใดก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะแนวทางตัวเลขจากปู่ยาเทวดาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮงๆปังๆค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุขคนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขโน้ตดีๆแบบนี้นะคะจากปู่ยาเทวดาค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะพี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลข เด็ดๆดังๆจากทางรายการเนาะค่ะเนาะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะไอ้ก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนไปก่อนค่ะเอาไว้พอกันใหม่ก็เป็นในคลิปหน้านะคะได้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ